ปาดตัว พอดีกับน้ำมันเบิด <laughs> เอาโอ้พอดีครับเพลงสุดท้ายจบพอดีเพชรลำเพลินโอ้ยสุดยอดเลยสุดยอดเลยนะครับโอ้ยพุ่นละ ลูกสาวเป็นยังไงลูกนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับป้าดตัว นะครับขอบคุณนะครับทุกๆแผนกขอบคุณอาจารย์นักดนตรี ทุกๆท่านนะครับเพชรลำเพลินแบนด์ ขอบคุณทีมงานนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังขอบคุณทีมงานไลฟ์สดนะครับอินดี้สบายขอบคุณนะครับทีมงานมงคลสตูดิโอช่างไพ นะครับร้อยเอ็ด นะครับพี่ใหญ่ขอบคุณทีม sound and light นะครับทีม lighting นะครับ LED ขอบคุณนะครับแอดมินหน้าบ้านหลังบ้านขอบคุณ นะครับพี่น้องที่อยู่ในไลฟ์นะครับขอบคุณแห่งหักแห่งสุดท้ายแห่งสนับสนุนนะครับขอบคุณและขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่มาจากแดนไกลเด้อนะครับขอบคุณที่สุดคือสมาชิกครอบครัวเพชรลำเพลินทุกท่านนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเจอกันในวันที่5นะครับแต่เราจะมาก่อนนะครับเราจะเริ่มตั้งแต่วันที่2นะครับ2 3 4นะครับประมาณนี้นะครับเราจะซ้อมก่อนนะครับ แล้วก็วันที่5นะครับเราจะออดิชั่นอีกรอบหนึ่งนะครับวันที่5นะครับหลังจากช่วงเช้าแล้วก็จะมีกิจกรรมก็ช่วงบ่ายเป็นการปฐมนิเทศนะครับช่วงเย็นๆเราก็จะทำการแสดงนะครับหลังจากนั้นพัก1วันแล้วก็จะซ้อมเลยนะครับ แจ้งประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้รับทราบเลยสำหรับแดนเซอร์ศิลปินนักแสดงนะครับแล้วก็ต่อไปก็อาจารย์นักดนตรีนะครับขอบคุณมาก ขอบคุณนะครับ ชุดสวยๆแต่งหน้าสวยๆจากรัตนอภรณ์โกสุมพิสัยนะครับ คนนายที่5เจ๊ชัยรัตน์โอ้1+1วะนะ โอ้เพิ่นสิชิงบัลลังก์ 1.1 วะว่า เอ้ยมื้อนี้มีถึง2ถึง3ถึง4อยู่ประเทศลาว บาดคุณนายที่ 1.1 มานะ เอาเก็บของเลยเด้ออาจารย์เด้อบ่ต้องรอเด้อเฮาเพราะว่าฟ้าฝนชนละที่ นะครับก็ถือว่าเป็นใจอยู่ครับวันนี้ นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่จะไลฟ์สดชมบรรยากาศนะครับ สิไลฟ์สด ทักทายพี่น้องโอ้ยลืมไลฟ์สด ผ่านทางช่อง YouTube เว้ย เอาพี่น้องครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ นะครับขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงโอ้ยคือพอดีแต่ว่า น่าเครื่องปั้นพอใหญ่ทุนใช่ล่ะ คือเติมพอดีแท้ โอ้ ใครทราบว่าเก็บบ่ได้เหรียญร้องเพลงเนาะคันแม่นั่นจบแต่ที่แรกก็อยู่พอดี เพชรลำเพลินช่วงสุดท้ายพอดี ขอบคุณพี่น้องทั้ง LA เด้อนะครับ ทางคุณพ่ออาจารย์ซ้อเพิ่นว่าสิ อวยพรให้ลูกไส้ให้อันทีมงาน สุขุสุคนนะครับเฮ็ดจังไดล่ะเฮาอซ้อ
โอ้ยอีพอเราสิผูกแขนหลานอยู่
ผูกแขนหลานติ
เราสิผูกแขนหลาน
มาตีมาตีมาเอามา นี่ดิ
ผูกแขนหลาน
นั่นดิเดี๋ยวเขาเอาเปลี่ยนชุดเขาเดียวพ่อ
เราสิผูกเอาหลานเขาหนึ่ง
ครับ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 
ผูกแล้วก็
ได้
เราสิได้อำลาพระ
โอ้
จากไปนอน เฒ่าแล้ว
<laughs> โอ้
มัน
เมื่อยแห้ง
ปวดแล้วพอแล้ว
เมื่อยหลายเมื่อยหลาย
พออซ้อ
จังว่า
สิ80 แล้วเนาะ
กำลังใจ
เขา80แล้วแม่
โอ้จวดจวดจวด
อีกปีเดียว ก็เลยว่า เอา
นี่แหละครับ
ล่ำก็บ่ถือว่าถือก่อนบ่ได้ดอก
แต่แม่เจ้าก็เป็นน้องอยู่บ่หน่อยปี
<laughs> เพราะว่าเราเกิดรุ่นเนาะเราเลยเป็นน้องเนาะพ่อเนาะ
เราน้องอยู่นะ
<laughs> ธรรมดาธรรมดาครับ
แต่ว่าในยุคลำเพิ่นก็ได้เป็นไล่ๆกันล่ะสมัยนั้นเด้อสมัยนั้น
ครับ
เล่าไปถึงดวงดาวผู้นี่ไปบ่ถึง
50 ปีที่แล้ว
โอ
50 ปี้ที่แล้วครับ
ดวงดาว
วงนั้น
ครับผม
มันได้จบ
โอ้
ไปบ่ถึงดวงดาว
เอาเดี๋ยวสิไปบอกลูกจะเข้าเด้อถาก่อนพ่อถาก่อนถามเบิ่งลูกลูกเสียนี่
เอาฝ่ายผูก
จ้ะล่ะ ปาดโถ่ โอ้ ทางพี่ลูกสาว ปาดเป็นจังไดลูก เอเลี่ยเลยติ
บ่ได้แอเล่ค่ะพ่อ
เทื่อแรก ฮะเอาบ่ได้เอเลี่ยไปว่าหยัง
ต่างฟ้อนกับหมู่ว่าสั่นต่างได้ซ้อม
หนูก็บ่ยอมถอยค่ะพ่อบ่เป็นหนูก็ตักคุยตักไงอยู่หั่นล่ะค่ะ
โอ
พอดี้
ฟัง
พอใหญ่เฮามาจากละเอียดยินบ่คุณพ่อของอาจารย์ซอจะผูกเอาหนู
ฟัง
อ๋อค่ะ
เป็นลูกเป็นหลาน
เอาไปใส่ชุดดีๆหน่อยมันกล้องเยอะ
ผูกเอาหลานผูกเอาหลาน
โอ้ยมาจอดยังหนูแม่กล้องแม่เอา
อะไรก็นี่เด็กเราใส่ผ้าอยู่ก็จะเอาผมออก
นี่
เออนั่นเด็ก
คุณนายที่ 1.1 จะผมบอกให้คุณนายที่หนึ่ง
นั่นนี่คุณนายที่ 1.1บ้างพี่น้องครับ
ใช่ใช่ใช่
บอกว่าขึ้นเวทีว่าซั่น ก็บอกขึ้น
ขึ้นไปยังบน
แม่พ่อ
ไปชิงน้ำเขา
ขึ้นบ่รู้ช่วง
แม่
ฮะ
เล่าก็มีคุณนายมานี่
ขึ้นไปทำไมล่ะลูก
เต็มวงเลยค่ะแม่
ขึ้นไปทำไมล่ะลูกแม่อยู่เบื้องหลังก็ได้
เบิ่งเอาเด้อ
แม่อยู่เบื้องหลังก็ได้
หนูเห็นแม่พ่อ
เอาฝ่ายเฮาเฉย
เลิศ
ก็เลิศแล้วเนาะแม่ก็เป็น
เดี๋ยวไฟ เด
แดนเซอร์
ประมาณีนี้
๋ยว
เก้า
นะลูกประมาณนี้นะพวกเราจะประมาณนี้ทุกคน
แป๊บเดียวเดี๋ยว
แต่ว่าถ้าออกงานจริงๆอ่ะ
บ่ฝ่ายผูกแขนเฮาแหม
เดี๋ยวไฟผูกแขน
ก็เหนื่อยแม่ก็ไม่ได้ว่าพวกหนูเหนื่อย
เดี๋ยวแม่พ่อแล้วกัน
ฝ่ายธรรมชาติก็ได้ครับ
ลูกสาวอันนับจังหวะท่านได้เปลี่ยนยุคใหญ่
ใช่ให้นั่นแหละซึ่งแบบให้นั่งฝึกง่าย
นางนับจังหวะยังไม่เป็น
ให้ดูเพื่อนแล้วก็ย่ำขาน้ำมู
เขาก็
ก็ต้องสอนก็ต้องสอนให้นางนับ
เดี๋ยว อาการ
นั่น
จังหวะเป็นก่อน
การขยับขาการห้อน
เพิ่นอยากกับไม่กำลังใจ
การนั่นห้อนนี่ต้องไป
นี่เรียนรู้น้ำยา
คุณย่าว่า
นี่นี่เนาะนี่เนาะ <laughs> เห็นไหม มาจากฟังพุ่นเด้นี่
แล้วก็
มาเยี่ยมฟังพี่ไหม
อันที่เดินหน้าเดินถอยหลังเนี่ยต้องไปหัดกับย่า
นั่นน่ะ
ไปฮัดกับแม่
นั่น
โอ้เดี๋ยวคุณย่า
ก็ได้
ฮอนเดียวแห้งอยู่
หักให้
นี่
จังหวะ
บอกแน่นี่
จังโคน
แม่
ฮะ
บอกแน่นี่อันนี้ฮอนขาอันนี้ฮอนเอวนี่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 
เออฮอนเอวไม่ยากเลยฮอน
<laughs> เอารถนี่
เพิด
โอ้ย
เปียกลูกเปียก
ไม่ยากฮอนเอว
นั่นนั่นนั่น นี่ จิบจิบเลย
จักเม็ด
แม่คอยนะ
คุณย่าตื่นทั้งร่องอยู่ย่ายังไม่ง่วงเลยได้ตื่น
อีพี่เปิดฤดูกาลเชิญคุณย่า
ยาก็ชื่น
ได้ปะคะแม่
ตอน
อันนี้ลูกกับเมาเมา
คุยกับย่า
เดี๋ยวซ้อมจริงฮะ ฮะ ว่างได้ก่อน
ว่าแมวเหงา
เดี๋ยวหน้า
หาหลอนดาเลย
เดี๋ยวมา
ดังดังดังปากบ่มี
ใช่ละเดี๋ยวมึงหน้าลูกชายสิแต่เอาซ้อหันหน้ามาจักบาทเนี่ย
เอามาเอาไฟมาเอาไฟมา เอาไฟมา
แล้วไฟมา
มันคือแมวบนขี้เถ้าแท้
มันสิได้แล้ว
แล้วไฟมาผูกอัน
โอ้
ไฟในกระเป๋า
ใช่ล่ะโอ
บ่สั่น้บ่แล้วดิ
ไฟอยู่ใช่ล่ะ
ไฟยี่นี่ยี่นี่ก็มีนั่นนั่นนั่นหอยยี่นั่น
เออเอามาพอเราจะ
หอยยี่นั่นนั่นว่าหอยยี่อันอัน
ผูกไฟ
ได้ยินบ่ได้ยินบ่ได้ยินบ่คือหยังบ่
เออ
ต้าต้าขอไฟหน่อยลูกไฟ
หัวเราะ แม่ข่อยพอใจ
เออ
คือหยังบอกแน่คือหยัง
คือหยังก่อน
เอา
จอดบ้านบูน้ำบอก
ไฟไฟแล้วนั่นแหละ
จอนฟ้อนผู้น้ำหมอกเอาซะแม่นอี แมวเกียกขี้เถ้าแล้วจอนฟ้อนผู้น้ำหมอก
เอาบ่เทผู้เฒ่าน้ำแม่หลาย
มา เออ
แมวเป่า
คน
มาคุณพ่อมาตั้มลูกสาวเดี๋ยวแป๊บเดียวขอให้
บอเยียเดี๋ยวสิรวบให้
พ่อเล่าอันผูกไฟให้จักบาทนะลูก
เอา เทออกก่อน
เดี๋ยวพ่อถอดชุดก็ได้เขาเดี๋ยว
ผู้เราด้วย
มานี่มาอีพ่อเด้อพ่ออซ้อเกษตรเพชรลำเพื่อนนี่แหละเอา
เออเอาล่ะอีหล่ะเดี๋ยวเด้อบาดนี้เด้อให้พ่อใหญ่นั่น
เออ โอ้ย นั่นดิ บ้าตัวเอาสู้แขนซอยลูกนี่เพียง
มาค้ำแขนนี่แม่แม่ค้ำบ่ผู้บ่ได้ค้ำแขนผู้นี้ค้ำแขนผู้พุ่นแม่
เดี๋ยวแล้วท่านไหนผูก ทางไหน
<laughs> ไอ้กำแขนพอ
พี่แม่อยู่ขวนผู้นี้แม่
โอ้ยอซ้อก็ได้
อ๋อซ้อแบบไหนเนาะอ๋อซ้อเนาะ
โอ้ยคำเนาะ โอ้ยขายคำเนาะอซ้อก็ได้
อ้
อ๋อซ้อคือเลื่อ
เออ
าวเดี๋ยวเด้อ
ยปุย
นั่น
พ่อกันนั่งบ่ดีบ่ได้เลยนะ
เออเอาสู้ให้
โอ้สมพอนางดีบ่ได้
ยกแขนค้ำแขน
เออ
ค้ำผู้นั้นก็ได้กันบ่สบายผู้นี้
โอ้คำแขนนั่นนะโอ้
ต่อกันไว้ค้ำคู่ขวัญ
เสื้อใครลูก
ให้กว่านี้ดีกว่าใส่ให้กว่านี้ดีกว่าใส่เด้อมาเด้อขวัญเด้อผูกไปใส่ขวัญมาผูกเวียงผัวขวัญอยู่
สีแดงเหรอ ไม่มีเดแม่ไม่ได้มา ถอดอยู่นี่เด
30ขวัญเนี่ยมาเขา 90 ขวัญนี่มาโหฝนตกเจ้าอยู่ลูกแม่หน้าฟ้ามองเจ้าอยู่ลูกไกลพอเจ้าไปเจ้าไปอยู่บ้านเจ้าโพดใจมันเต้าให้เจ้าลูกเจ้าปลามาเฮียนลูกเจ้าสวนมาบาดอยู่ท่านน้องเฮียอยู่ท่านน้ำพอน้ำแม่
คุณเบเจ้ไม่ได้มาถอด
กินเขาผีเจ้าห้าเขี้ยวมาผีเจ้าไข่ขึ้นมาได้ทองเป่าเด้อล่ะเด้อนอนหลับอย่าได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนไปได้แก้วมันนี่โทษโทษให้อย่ามาพ่านม่านให้อย่ามาเบียดให้หายเคราะห์หายเสนียดจังไรหายพยาธิโลค่าให้มีศักดานุภาพปราแพ้ข้าศึกศัตรูด้วยอานุภาพคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จตโรธรรมาวัฏตันติอายุวันโนสุขังพลังชยชยพุทโธชยชยธัมโมชยชยสัพพราชาชยชยพุทโธชยชยธัมโมชยชยสัพพราชา โอมมหาปัญญาพุทธปัญญาธรรมปัญญาสังฆปัญญาอุณอุมาอุยะอุทะอุโปอุโภวันตาปิตกจยังกายะพนานังสมาธิจิตังสมาธิยามิสาธุเด้อเทพบุตรพดา อินพรหมยมราชที่ศักดิ์สิทธิ์ขอให้มาปกป้อง รักษาในวงของเพชรลำเพลินนี่ให้เจริญรุ่งเรือง
โอ้ ว่าสาธุ
ให้มีแต่ความสนุก สุขสำราญกับประชาชนในมวลหมู่ที่ได้ฟังแล้วให้อีหลานี่เป็นผู้นำภาพต่อไปให้ เข้าไปร่ำถวายถึงพระราชสำนักเด้ออีหลาเด้อให้นำวงไปให้เจริญเจริญรุ่งเรืองเด้อเอาสาธุ
สาธุสาธุโอ
เจริ
มาเบาดีแต่พอ
อีพ่อแม่โอ้เอามายกมาเบิดเลยมื้อนี้
อายุมันขวัญยืนน้ำลูกน้ำเต้า
ขอบคุณ คุณพ่อหยังคุณพ่อหยังก็เอาซ้อ
สมภาลีครับ
พ่อสม
พ่อสมภาลีพ่อผมนี่แหละ
ภาลีโอ้พ่อผมนี่คือพ่อเจ้า
พ่อผมนี่คือพ่อข่อยนะครับ
เอาซะ
เอาละ
เอามาคือกันวะ
พ่อกันนี่ล่ะมันสิเขาแปรทิศเราเด้อล่ะเด้อ
ขอบคุณพ่อหลายๆครับ
ศิลปินเลือดศิลปินคือกัน
ขอบคุณ
นี่พ่อได้ลูกได้มากก็เดินร้อยตาม
นี่ล่ะมาสร้างซอยกันนี่
เดิน
เสียงดีทั้งเก่ง
นั่นล่ะ มันเดินเรียนน้ำพอก็น้ำคู่กับว่าอะไรอันนี้นะถือ
ว่าอย่าคุยหลาย
ว่า
ได้เลย
เอาจังนั้นเลยเด้อล่ะเด้อ
ครับพ่อโชคดีครับ
มันขวัญยืนทุกคู่ทุกคน
ปลอดภัยครับ
ปกปักรักษาซุ่มเชื่อพี่น้องวงว่าน ที่มาอยู่น้ำให้
สาธุสาธุ
เจริญเจริญ
ครับครับครับ
เทวบุตรดากันดีน้ำ
ยังว่า
รักษา
ยังว่าเราเว้าดีดี
เว้าแต่แนวดีๆแหละครับลูกน้องเด้อ
ครับครับขอบคุณครับ
อย่าไปเว้าแนวผีกับเขา
<laughs>
เว้าแนวดีๆกับเขา
โอ้
ดี
ปลอดภัยได้อพอเด้อ เอาถือว่าเป็นบรรยากาศนะครับ หลังเต้ยลานะครับก็มีเหตุการณ์ที่ จังหวะช่วงสุดท้ายพอดีครับเอ้าก็บ่ว่ากันมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณมิตรรักแฟนเพลง FC แฟนคลับนะครับที่เขามาสนับสนุนบัตรทางเพจเพชรลำเพลินขอบคุณพี่น้องที่เขามาชมเขามาคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณมาลัยน้ำใจขอบคุณความฮักความเมตตาแห่งฮักแห่งสนับสนุนนะครับให้มาลัยน้ำใจสมาชิกลูกหลานทีมงานสุขุสุคนครับก็พ้อกันนะครับใน EP หน้าเด้อในวันที่5ฝากพี่น้องเด้อสำหรับวันที่5นะครับ สิงหาคม2566ครับวันที่5สิงหาครับก็จะมีกิจกรรมนะครับไล่พิเศษอีกไล่หนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเสียวซ้ำนี่ครับคลิปหน้า จังพ้อกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ